สวัสดียามเช้าครับทุกคนเวลาที่ถ่ายทำของผมตอนนี้นะครับคือ
เว
8:30 นั่นเอง
มื้อนี้
ครับมีกิจกรรมยามเช้าเป็นการไหว้ครูประจำปีของวงระเบียบวาทศิลป์นะครับตามความจริงงานเริ่มตั้งแต่ 6 โมงเช้าแล้วครับเป็นการใส่บาตรแต่ว่าผมตื่นบ่ทันก็เลยได้มาตามหลังเพื่อน
กันครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าสายแล้วก็ถึงหน้าบ้านพักเราก็เจอหัวหน้าแมนจักรพันธ์เลยครับคนแรกพอมาถึงก็ทุกคนนั่งพร้อมหน้าพร้อมตากันเป็นที่เรียบร้อยครับทำตัวเนียนๆแอบหลบมุมไปนั่งอยู่กับ
และครับ ผมก็เลย
เลขาสุดสวยพี่เทนนี่ของผมเอ้ย หรือว่าสุดหล่อดีนะวันนี้ลุคนี้ผมว่าพี่เทนก็เป็นป้าป่าเป็นคุณพ่อได้อยู่นะแฮ่และวันนี้ครับก็ได้รับเกียรติจากครูบาอาจารย์หมอลำครับคุณแม่ชวีวรรณดำเนินซึ่งท่านเป็นศิลปินแห่งชาติด้วย
สำหรับ
พ่อปอฉลาด ไอ้บอยสิริชัยครับหัวหน้าบอยมาทุกปีเลยครับโหหล่อสุดๆเลยครับคุณพี่นี่หัวหน้าแม่นจักรพันธ์ครับจากหมอลำขวัญใจแฟนและนี่หัวหน้าบูธจักรพันธ์ครับจากสั้นเหล่าบันเทิงศิลป์ครับสุดยอดบรมครูหมอแคนอาจารย์อ้นแคนเขียวก็มาด้วยนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อที่ดีหลายครับที่ครูบาอาจารย์บรมครูหมอลำแล้วก็พี่ๆน้องๆศิลปินทุกๆคนได้มาร่วมโต๊ะกันเพื่อกราบไหว้ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทวิชาประทานพรให้ครับโอกาสขอพรครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เพิ่น
อ้าย สุด ได้มีโอกาส
เป็นศิลปินที่มีคุณค่าของวงการหมอลำรวมทั้งกราบไหว้ขอพรรุ่นพี่ซึ่งท่านก็เปรียบเสมือนครูบาอาจารย์ของผมแล้วก็ของน้องๆทุกคนที่ได้อยู่ร่วมกันในวงครับเฮ็ดงานนำกันรุ่นพี่แล้วก็หมู่ๆในวงก็ซอยเหลือครับเฮาลำบ่ได้หม้องนั้นเฮาบ่รู้จักความหม้องนี้เพิ่นก็สิบอกสิสอนส่ำว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่คอยสั่งสอนแล้วก็
เฮา เพราะว่า
ดูแลเราคือกันครับบ่แม่นแต่รุ่นพี่เด้อครับรุ่นน้องก็สามารถบอกสอนกันได้
แล้ว
เพราะว่ารุ่นน้องบางคนก็เป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความสามารถมากๆเลยครับก็สามารถบอกสอนกันได้เราบ่มีผู้ใดเก่งไป
เพราะว่าคน
100% ทุกอย่างครับตัวผมเองก็เช่นกันเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราขาดตรงไหนเราก็ต้องเติมเต็ม สิ่งที่เราขาดไปจากคนที่เขามีความรู้ซับเอาความรู้แล้วก็ความเก่งของแต่ละคนครับมาประยุกต์ใช้
ซึมซับ
ใน เจ้าของและที่ทุกคนเห็นภาพอยู่ตอนนี้นะครับ กำลังงงกันว่าครับว่าเป็นหยังเราต้องกราบไหว้กันเพราะว่ารุ่นน้อง
ก็
ก็จะมาขอพรกับรุ่นพี่รุ่นพี่อวยพรให้น้องและพวกเรานะครับใช้ชีวิตนำกันแทบทุกมื้อเลยในการทำงานและในการแสดงทุกมื้อนะครับเพื่อให้เกิดความสมจริงเราก็อาจสิมีการแบบล่วงเกินทั้งการเว้าการจาทั้งการกระทำหลายๆอย่างต้องขอโทษแล้วก็ขอขมาซึ่งกันและกันครับบ่ว่าสิเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นน้องครับก็สามารถขอพรสามารถให้พร
เราก็ต้อง และ
ซึ่งกันและกันได้ครับ ตัวผมเองนี้แทบจะต้องขอขมาแล้วก็ขอบคุณสมาชิกหมอลำแทบทุกคนเลยครับในวง เพราะว่าทุกคนแบบดูแลแล้วก็ช่วยเหลือผมดีแฮงครับ บอกสอนผมในการลำเรื่องเบิดทุกอย่างเลยครับ และที่ขาดบ่ได้เลยคือต้องขอโทษขอขมาคนนี้นะครับ
ครับ
เลขาเทนนี่ของผมนะครับ เพราะว่าตลอดเบิดปีที่ผ่านมาครับพี่เทนบ่ได้พักได้ผ่อนกับการดูแลผมเลยครับ
อยู่นำ
กันแทบสิตลอดเวลาแบบนี้ก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้าง บ้างของผมในที่นี้หมายถึงโคตรบ่อยอะ <laughs> ได้ต้องทำการขอโทษพี่เทนครับที่ผมอาจสิใช้พี่เทนหลายจนเกินไป หลังจากนี้เป็นต้นไปผมก็สิใช้พี่เทนหลายคือเก่าว่าสิหลายกว่าเก่าผมก็บ่รับรู้เด้อ
หรือ
<laughs> ขอพรจากพี่นางเอกคนสวยของผมนะครับพี่แต้วนั่นเอง และตอนนี้แหละครับพี่น้องเซอร์ไพรส์ผมสุดๆเลยครับ เป็นสิ่งที่ผมไม่เคยรู้และไม่คาดคิดเลยครับ ว่าอำเภอสีคิ้วบ้านเกิดของผมนี่ล่ะก็เป็นจุดก่อตั้งหมอลำคือกันสลาดน้อยกับคุณแม่ชวีวรรณเราเป็นคนบอกผมครับ
พ่อปอ
แสดงว่ายุคก่อตั้งนี่ต้องเป็นยุคนครจันทึก ซึ่งเป็นชื่อเก่าของอำเภอสีคิ้วแน่นอนหลังจากนั้นได้แยกแขนงออกมาอยู่ที่อำเภอปักธงชัยกับโคราชนั่นเอง
แล้ว คุณพ่อ
พ่อกับคุณแม่เล่าว่ากะไทโคราชนั่นตั่วเป็นผู้ก่อตั้งหมอลำคือกันโตฮู้บ่ได้ยินแบบนี้ผมก็ใจชื้นและก็ดีใจหลายเดะครับ ที่อย่างน้อยผมก็เป็นลูกหลานโคราชเป็นไทโคราชผู้หนึ่งที่ได้สืบทอดเจตนารมณ์ของเพิ่นมาณตอนนี้สืบทอดโดยไม่รู้ตัวด้วยนะครับว่าที่นั่นคือจุดก่อตั้ง
สืบ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของผมมากๆครับ ที่มีโอกาสได้ทำการแสดงลำเรื่องต่อกลอนนะครับ ต่อหน้าครูบาอาจารย์ ต่อหน้าศิลปินแห่งชาติ ให้เพิ่นได้เบิ่งแต่ผมจะบอกว่าผมตื่นเต้นสุดๆ มือสั่นไปหมดเลย เสร็จจากพิธีการไหว้ครูแล้วนะครับ ผมก็ชวนน้องๆครับมาหาข้าวกินนะครับ พอเวลาก็เป็นช่วงประมาณเที่ยงก็จะได้กินข้าวเที่ยงพอดี พอกินข้าวแล้วครับหนังท้องตึงหนังตาหย่อนเฮาก็สิไปทำภารกิจต่อไปครับต่อไปของผมนั้นก็คือการนอนวันฝันดีนะครับ
ซึ่งภารกิจ